โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราช ณ นครอุทิศ เข้าร่วมประกวดดนตรีไทยนักเรียน ระดับภาคใต้ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี ประเภทวงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวม วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รูปสวยรวยทรัพย์เออเงอเงยนับขาล้น ไม่เท่าคนรวยวิชาเออเงยสง่าสิง เอยโอลานายเอย รูปไม่งามแต่น้ำใจ เงยเงยใหญ่อารี ก็ย่อมดีกว่ารูปงามเออเงยสามน้ำใจ เอยโอลานา เอย ถ้างามน้อยด้อยวิชา เงยเงยพาตนยากจะลำบากเหลือล้น เออเงยจนตับยายอัง เอยโอลานายเอย ทั้งรูปสวยรวยวิชา เงยเงยน่าชื่นใจ ช่วยตนให้ ก้าวหน้า เออเงยท้าวรเอย เอยโอลานายเอย
และนี่คือโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชณนครอุทิศวงบัวชมพูจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ และลำดับถัดไปขอเชิญโรงเรียนบ้านท่าขนอนวงศิ